วันนี้เหมือนจะฟ้าจะเปิดแต่ว่า ไม่เปิดนะครับ มืดมาแล้วครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้น 18 นะครับ เพราะว่าหนูฝึกงานอยู่ที่นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตึก LED ที่เราเพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ เราตลาด มันจะมีตลาดน้อยอยู่ข้างๆตึก อันนี้ก็จะเป็นสนามเตะบอลนะคะ ที่ PA เขาจะมาเตะกัน ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไปทำงานค่ะ เป็นงานพาร์ทไทม์ เป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลย ก็มาถึงแล้วนะคะ มอเกษตรนะคะทำงานพาร์ทไทม์อยู่เลย มองซ้ายมองขวามีใครอยู่ไหม <laughs> เรามาถึงหมอกเสร็จแล้วนะคะผม มาทำอะไรก็ไม่ได้รู้ที่นี่แล้วมาทำอะไรวะ มาทำงานครับผม มาจ้านั่นจริงๆสวัสดียุพา
สวัสดีค่ะ
กี้
อะไรเหรอครับ
มังกี้สวัสดี
สวัสดีครับ
กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องค่ะกินก๋วยเตี๋ยวต่อ ยังไม่ได้ทำงานเลยอะ หิวมากก็คนมันหิวมากกินกินกิน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็เหนื่อยทั้งวันเลย <laughs> ก็คือมาสรุปกันนะคะว่า ถ้าหากมีใครสนใจที่จะไปฝึกงานที่ PA เราอะฝึกที่ PA เขาเรียกว่ากฟผ.ส่วนภูมิภาคนะ เราอยู่หน้าเรือนจำกลางคลองเปรมเลย มันเป็นเขตบางเขนเนี่ยเป็นฝั่งตรงข้ามกับ ม.เกษตรอ่ะ ถ้าใครแบบสนใจอยากจะมาฝึกงานที่นี่ก็คือไปสอบถาม ประชาสัมพันธ์ก่อนก็ได้ข้างล่างเพื่อที่เขาอาจจะให้แลกบัตรก่อน ก่อนเข้าตึก LED อะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วคุณก็จะได้ขึ้นไปที่ชั้น 18 นะ ชั้นเมื่อกี้แหละที่เราให้ดูไปตอนแรกๆอ่ะ <laughs> เพราะว่าเราฝึกอะอยู่ที่นั่น แต่เราอยู่ฝ่ายฟพบ ฝ่ายพัฒนาทรัพยากรบุคคล ก็คือของพี่ที่เขารับเราอะเป็นกองพัฒนาทรัพยากรบุคคล <laughs> ใช่หรือเปล่า มันคือกพคอ่ะ อ่าฮะ แล้วเขาก็จะให้ไปหาพี่นกที่ทำเรื่องเกี่ยวกับเด็กฝึกงานอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็จะให้ทำเอกสารต่างๆมาอะไรอย่างงี้ วันแรกมาคือ ก็แค่นี้แหละ <laughs> ก็คือความประทับใจหรอ มันมีหลายอย่างนะ ถามว่าประทับใจอะไรเป็นพิเศษ ก็ประทับใจในเรื่องของพี่ๆ <laughs> ก็คือเขาน่ารักมากเลยอะ น่ารักมากเลย คือเป็นกันเองมากเลย แล้วแบบชวนเราคุยชวนเราพูดตลอดอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็รู้สึกเกรงใจนะ เหมือนเราไปแย่งงานเขาทำ เอ้าไม่ใช่ เราเป็นเด็กฝึกงานเฉยๆอะ <laughs> แต่ว่างานที่เราทำอะ ฝ่ายที่เราทำอะ เราก็ไม่ได้ค่อยได้ทำงาน เหมือนเราเป็นพวกแผนกสารบัญอะ เป็นสารบัญ เป็นหน่วยสารบัญที่แบบคอยเก็บข้อมูล คอยส่งข้อมูลของใน เขาจะมีแพลตฟอร์มของระบบ PA ของเขาอะ เราก็พูดมากไม่ได้ ก็แค่นี้แหละ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ มาได้นะ ที่นี่ถือว่าดีระดับหนึ่ง คือจะบอกว่า มันทำให้เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ เราเจอคนแบบตำแหน่งสูงๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ ไม่ขี้โมโหอะไรแบบนั้นอะ เราเจอบ่อยอะคนที่แบบขี้โมโหไปหงุดหงิดใครมาแล้วมาลงอะไรเงี้ย ก็คือ เอ๊ะ <laughs> เดี๋ยวก่อน <laughs> ก็มีแค่นี้ แล้วมีอะไรกัน วันนี้ก็ล็อกแค่นี้นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดไม่ชอบอะไรก็ dislike แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยว่าไม่ชอบอะไร เดี๋ยวเราจะปรับปรุงตัวแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ธรรมะมีสติค่ะ เราต้อง fighting fighting สู้ๆครับ บ๊ายบาย